จูงกะสวัสดีបាទ ម៉ែបងប្អូនបាទ រលគ្នាណោះ วันนี้ก็อยู่กับพ่อไม้หัวใจศิลป์นะครับผม ในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI นะครับ ในวันนี้นะครับผม ผมได้นำเอาเครื่องรางวัตถุมงคลนะครับ ที่พระอาจารย์ทางกัมพูชาได้ส่งมาในวันนั้นนะครับ วันนี้ผมจะเอามาให้ท่าน FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ ผมได้ไปให้ช่างถักเชือกนะครับผม ถักร้อยเป็นหูห้อยนะครับ ไว้ห้อยคอนะครับผม ในวันนี้ก็จะมาเอามาให้ชมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ จะสวยงามแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกับช้างพ่อใหญ่ได้เลยนะครับผม มาชมกันเลยครับ แทนแทนแทนนะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับผมว่า เครื่องรางวัตถุมงคลนะครับ จะสวยงามมากน้อยเพียงใดนะครับผม มาชมกันเลยครับ เนี่ยนะครับผม ผมได้ให้ช่างถักเชือกนะครับผม มาถักเป็นหูห้อยไว้ห้อยคอนะครับ สำหรับเครื่องรางวัตถุมงคลนะครับ ที่พระอาจารย์ทางกัมพูชานะครับ ได้ส่งมาให้นะครับผม ก็ขอบคุณพระอาจารย์เป็นอย่างมากนะครับ ในวันนี้ สวยงามมากครับผม ถักเป็นเชือกสีทองนะครับ เครื่องรางนี้เขาเรียกว่าเถาวัลย์ผูกนะครับผม หรือเรียกง่ายๆ ก็คือเครือผูกนะครับ เครือผูกมัดกันเอง ตามธรรมชาตินะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เชื่อว่าบางท่านคงจะชอบเครื่องรางวัตถุมงคลเช่นกันนะครับผม ที่รับชมช่อง FAMILY SRITHAPTHAI อยู่นะครับผม ในวันนี้นะครับ อันนี้เป็นเถาวัลย์ผูกนะครับ ก็จะมองไปในสายตาหลายๆท่านนะครับ แต่ว่าผมมองดูเหมือนพระปิดตามากเลยนะครับผม จะสอดเข้าเหมือนเชือกที่มัดกันนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ในวันนี้เอามาให้ชมกันนะครับผม เป็นเครือมัดนะครับ เครือมัดกันเอง โดยธรรมชาตินะครับผม เนี่ยครับมัดกันเอง อันนี้เปลือกก็จะลอกออกบ้างนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์เก็บไว้นานแล้วนะครับผม ก็ได้โทรถามพระอาจารย์นะครับว่าได้มาจากไหนนะครับ ท่านก็ให้คำตอบแล้วครับผม ได้มาที่กัมพูชานะครับ สวยงาม พุทธคุณก็เกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะครับ คนรักคนหลงคนนิยมชมชอบ คนฮักคนหอมคนเมตตากรุณานะครับผม เป็นเครื่องรางวัตถุมงคลป้องกันอาถรรพ์นะครับ เข้าป่าเดินป่านะครับ ก็จะมีไว้พกติดตัวก็ดีนะครับผม ท่านใดมีก็เก็บรักษาไว้ดีๆนะครับ เนี่ยครับสวยงามมาก เป็นเหมือนพระปิดตานะครับผม เนี่ย ชมกันนะครับ เป็นเหมือนพระปิดตาก็ใส่สร้อยไปแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ไว้ห้อยคอพอดีนะครับผม เป็นเครือเถาวัลย์ผูกนะครับผมพกติดตัว ส่วนมากก็จะมีกับฤาษีนะครับ ที่ชอบเดินป่านะครับ เขาก็จะมีเถาวัลย์ผูก ติดตัวนะครับ หรือว่าจะเป็นหมอเฒ่านะครับผม ที่ไปโพนช้างนะครับ ก็จะมีไว้ติดตัวนะครับผม หมอเฒ่า หมอช้างนะครับ ผมก็ไปเจอแล้วครับ ไปเห็นหมอเฒ่าหลายท่านก็มีเหน็บเอวนะครับ เป็นกระไทครูนะครับ บางท่านก็มี 2-3 อันนะครับ บางท่านก็มีอัน2อันนะครับผม อันนี้ก็มาให้ชมกันนะครับ เป็น เครือมัด เครือผูกนะครับผม มัดกันเองโดยธรรมชาติ เชื่อว่าเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลนะครับ สายเมตตามหานิยมนะครับ คนรักคนหลงคนนิยมชมชอบ คนฮักคนหอมนะครับผม อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม บางท่านก็เชื่อบางท่านก็ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับผม ความเชื่อแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะครับ ตามที่ได้ศึกษามานะครับผม เถาวัลย์ผูกเป็นยังไงนะครับ หรือว่า ท่านใดที่เข้าไปพบเจอนะครับ ในป่าของพวกนี้ ถ้าเจอเจอง่ายๆนะครับ ไม่ตั้งใจหานะครับ ถึงจะเจอนะครับผมบางทีเราเห็นเดินไปเจอ ก็มีนะครับ เก็บไปเลยนะครับผม แต่ถ้าเจอก็ต้องพาผู้ที่มี วิชาอาคมนะครับ ไปทำพิธี ขอตัดเอานะครับผม สวยงามมากนะครับ เป็นเครือมัด เครือผูกนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ มหาสวักแหละครับ เรียกได้หลายอย่างนะครับผม เป็นเครื่องรางทนสิทธิ์โดยธรรมชาตินะครับผม สวยงาม ผมก็จะพกติดตัวนะครับ ยามเดินทางนะครับ เพราะว่าเรา ไปแห่งานนะครับ เดินทางไปใกล้ไกลนะครับผม ป้องกันอาถรรพ์ บางทีเราก็ ไปนอนป่านะครับ นอนในป่าในอะไรนะครับผมก็น่ากลัวนะครับ เราก็พกติดตัวไว้นะครับผม เชื่อว่าเครื่องรางพวกนี้นะครับ เป็นเทวดานางฟ้านะครับ ที่เขาจุติอยู่ในนี้นะครับผม เพราะว่าเขาเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ วันพระก็ ขึ้นหิ้งก็ สวดมนต์นะครับ แล้วก็ใช้น้ำหอมนะครับ น้ำอบ ให้ท่านนะครับผม ก็ความเชื่อนะครับศรัทธา ก็ไม่ได้ มีอะไรมากนะครับ ก็เอาให้มารับชมกันครับผม เผื่อบางท่านที่ชอบ สะสมของพวกนี้นะครับ ได้รับชมได้ดูก็ จะได้มีความสุขกันทุกคนทุกท่านนะครับบางท่านก็ชอบบางท่านก็ชอบก็ไม่เป็นไรครับ บางท่านชอบบางท่านไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับผม วันนี้ก็ เอามานำเสนอให้ชมกันนะครับ ซึ่งก็ ถักเป็นหูห้อยอย่างดีนะครับ ไว้ห้อยนะครับ ถึงจะไม่เสีย เดี๋ยวครับ เนี่ยครับผม เถาวัลย์ผูก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามหาสวัก เครือมัดเครือผูกนะครับผม เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ พระอาจารย์ก็ได้ทำพิธีตัดมาจากกัมพูชานู่นแหละครับ เพราะว่าทางนั้นเขาจะนิยมเครื่องรางพวกนี้กันมากนะครับ สายเขมรนะครับ กัมพูชา อันใหญ่ก็ดีนะครับ อันใหญ่ก็ไว้ในหน้าร้านนะครับ ถ้าใครมีนะครับ อันใหญ่ๆ นะครับ ซึ่งมัดเองธรรมชาตินะครับ เก็บเลยครับ เก็บไว้เลยนะครับผม บางทีเราทำธุรกิจเปิดร้านเปิดอะไรนะครับ ถ้ามีร้านใหญ่ๆ เราก็ไว้หน้าร้านนะครับ เรียกลูกค้านะครับ มัดลูกค้านะครับ มัดงานมัดการไว้นะครับผม ครอบครัวก็จะได้รักใคร่กลมเกลียวครับ มัดอกมัดใจครอบครัวไว้ครับผม อันนี้ก็รับชมเป็นความรู้นะครับ เท่าที่ได้ยินมาจากผู้รู้นะครับ ก็ศึกษามาอย่างนั้นนะครับผม เขาว่ามาอย่างนั้นนะครับ เราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับผม วันนี้แค่นำมาให้ชมกันนะครับ เผื่อบางท่านมีหรือว่าบางท่านยังไม่เคยเห็นนะครับผม ก็รับชมกันนะครับ โอเคครับผม ในวันนี้ ให้รับชมวัตถุมงคลนะครับ เครือมัด เครือผูกนะครับผม ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ